มาค่ะ รีวิวกาแฟปานันชิตากันนะคะ มาลองชิมใน1กล่องมี10ซองแบบนี้นะคะ เปิดออกมาบอกได้เลยว่า หอมครีมนะคะ <laughs> น้ำไม่ต้องเยอะนะคะ เทลงไปเลย ชิมนะคะ ความหอมออกมาเลยนะคะ คือหอมครีมนะคะ หอมครีมมาก ของเขาว่านะใส่อะไรนะคะ ใส่สาหร่ายนะคะ แล้วก็4ตัวนะคะ มันเป็นส้ม พี่ไม่แน่ใจว่าส้มอะไรนะคะ แล้วก็ชาเขียวนะคะ แล้วก็สาหร่ายอะไรอะแคปอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ใส่อะไรก็ได้แต่ให้เราผอมแล้วกันนะคะ วันนี้บอกได้เลยค่ะ มีโปรโมชั่นนะคะ ปกติเนี่ยพี่ขาย248นะคะ แต่วันนี้โปรโมชั่นให้กับคนทุกคนที่เป็น FC พี่ใน YouTube นะคะ ทักมาเลยค่ะ คุณจะได้ในราคาพิเศษคือ208บาทนะคะ แล้วโปรโมชั่นอีกอย่างหนึ่งคือคุณจะได้โปรนี้ไปตลอดชีวิตเลยนะคะ ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ แล้วก็นะคะพี่จะเซฟเบอร์คุณนะคะ แล้วก็ ID Line ของคุณไว้เพื่อนะคะ ได้ทักไลน์ไปว่าเผื่อมีโปรที่เด็ดกว่านี้ คุณจะได้ราคาที่โคตรของโคตรของโคตรถูกนะคะ โอเคนะคะสำหรับคนที่ซื้อในเดือนตุลาเป็นเดือนวันเกิดของพี่นะคะ ทุกคนโคตรโชคดีนะคะ ที่ได้กินได้ใช้สินค้าที่พี่เอามาขายนะคะ โอเค ได้ราคาที่ถูกแน่นอนนะคะ รับประกันคุณภาพ โอเคเนาะเดี๋ยวชิมให้ดู หวานมันนะคะ ขมไม่มีนะคะ กินง่าย โอเค ชิมให้ดูแล้วนะ แล้วก็ถ้าอยากซื้อก็ทักมาที่แปะ ID Line ไว้ให้ แปะเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะคะ208บาทเองนะคะ ไปแล้วค่ะ